เอาไหมครับพี่น้อง ว่างั้น FC โทรมา เพิ่นบ่ฮู้ว่าผมไลฟ์สดเนาะ นะครับ ก็เอาใหม่ เอาใหม่นะครับ เมื่อกี้นี่เราก็พูดจาแนะนำกันไปเยอะแล้วเนาะ เดี๋ยว เอาไหม ฉายซ้ำอีกรอบ บ่เป็นหยังครับ มาพูดคุยกันนะครับ ก็คือสิ่งที่ช่างแก๊งแนะนำเบื้องต้นนะครับ อย่าเอาจาระบีนะครับ ไปทาบริเวณร่องเฟืองแบบนี้นะครับ ห้ามเอาไปทานะครับ นี่ อย่าเอาไปทาตรงนี้นะครับ แล้วก็ฝุ่นนะครับ ฝุ่นที่มันเกิดขึ้นนะครับ ตรงนี้ให้เป่า เป่าทุกวันนะฮะ อันนี้ที่เห็นอยู่นะครับ คือจาระบีที่มันเกิดความร้อนนะครับ เกิดความร้อนแล้วมันละลายไหลออกมานี่ แล้วก็มีฝุ่นมาเกาะ แล้วมันก็สะสมกันมาเรื่อยๆนะฮะ สะสมกันมาเรื่อยๆ จนเป็นอาการประมาณนี้นะครับ นะฮะ พอมันมีจาระบีเข้าไปอัดในร่องเฟืองนะฮะ เวลาเฟืองขบก็ขบไม่สุดนะฮะ เห็นไหม มันก็จะบดอัดกันเข้าไปแบบนี้ นี่ นี่ นี่นะครับ นะฮะ อ่ะ คราวนี้มาดูอันต่อไปนะครับ อันต่อไปว่าเราจะมาแนะนำชุดมัดกันนะครับ แต่ละชิ้นส่วนมันเป็นยังไงนะฮะ เอาอีกรอบนึงพี่น้อง ฉายซ้ำนะฮะ <laughs> นะฮะ ตรงนี้เขาเรียกว่าสปริงกดปากนกแก้วนะครับ สปริงกดปากนกแก้ว อันนี้ไปไวหน่อย สปริงกดปากนกแก้วนะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าปากเป็ด กดลิ้นปากนกแก้วนะครับ ตรงนี้ก็จะกดตรงนี้ กดไว้อย่างนี้นะฮะ อันนี้ แล้วก็อันถัดมานี่คือลูกกลิ้งปากนกแก้วนะครับ ลูกกลิ้งปากนกแก้ว ตัวนี้ก็ลิ้นปากนกแก้วนะครับ เนี่ย ตัวนี้ลิ้นปากนกแก้วนะครับ เป็นลิ้นปากนกแก้ว ตัวนี้ก็เป็นปากนกแก้วนะครับ ตัวนี้เป็นเฟืองขับปากนกแก้วนะครับ เวลาเราถอดก็ตอกสลักออกนะครับ ตอกสลักตัวนี้ออกนะครับ นี่ อันนี้ผมถอดแล้ว นี่ ตอกสลักออกสิแล้วครับ แล้วก็ดึงปากนกแก้วออกนะครับ แต่ตัวนี้มันติดแน่นนะฮะ ต้องใช้แก๊สเผานะฮะ เผาไล่สนิมถึงจะดึงออกนะครับ เอาจุดต่อมา จุดต่อมานะครับ ตัวนี้เรียกว่าเฟืองขับจานจับเชือกนะครับ นี่เฟืองขับจานจับเชือกนะครับ อันนี้เพลาเฟืองนะครับ เพลาเฟืองขับนะครับ มาด้านล่างนี้ก็เรียกว่าตัวหนอนนะครับ ตัวนี้ปรับได้นะครับ ตัวนี้ปรับได้นะฮะ เป็นตัวหนอนนะครับ เวลาเราถอดออกมามันก็จะเป็นลักษณะนี้นะฮะ เป็นเฟือง เป็นเทเปอร์นะครับ เทเปอร์นะครับ เฟืองตัวหนอนก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ ก็คือรูด้านหนึ่งจะใหญ่นะครับ รูด้านหนึ่งจะเล็ก เป็นเทเปอร์นะครับ เขาปรับได้นะฮะ ก็คือไขน็อตตัวนี้ออก ทอยเฟืองตัวหนอนลง แล้วก็หมุนปรับให้จานจับเชือกมันได้ระยะนะฮะ อันนี้ก็คือวิธีการปรับเบื้องต้นนะฮะ เบื้องต้นนะครับ ปรับด้วยผู้ชำนาญการนะครับ ปรับด้วยความเข้าใจนะครับ ชุดมัดถึงจะทำงานเต็มประสิทธิภาพนะครับ FC พี่น้องทุกท่าน คู่ผู้คู่คนนะครับ เอาชิ้นถัดมา ชิ้นถัดมา เอามุมนี้แหละ ที่จะได้เข้าใจนะครับ ตัวนี้จานกลมๆ เนี่ย จานกลมๆ เขาเรียกจานจับเชือก จานจับเชือกนะครับ จานจับเชือกจะอยู่ต่อกันกับ อันนี้เฟืองจานจับเชือกนะครับ เฟืองจานจับเชือก ตรงนี้นะฮะ เฟืองจานจับเชือกนะฮะ ส่วนมากอะรถคูโบต้า หรือว่าคูโบต้าแหละ คูโบต้ามันจะหลวม รถ 8 ปี 7 ปี 8 ปี หรือว่ารถใช้งานเยอะๆ เป็นแสน 2 แสนก้อน ตรงนี้มันจะหลวมนะฮะ ก็ต้องเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนเฟืองใหม่นะฮะ ตัวนี้นะครับ เอาชิ้นถัดไป ตรงนี้นะพี่น้อง ตรงนี้ เห็นเหล็กนี่ไหม อันนี้จานเนาะ อันนี้จานจับเชือก อันนี้เหล็กอยู่ข้างๆ นี่ อันนี้บ่แม่นใบโพธิ์เด้ครับ ไม่ใช่ใบโพธิ์ เขาเรียกว่าเหล็กรีดเชือก เหล็กรีดเชือก มันมีหน้าที่อะไร เห็นไหม หน้าที่ของมันเด้อพี่น้อง เนี่ย หน้าที่ของมัน ผมบอกให้ฟัง เวลามันมัดเสร็จเรียบร้อย มันสิมีเชือกเป็นข้อเส้นสั้นๆ จังซี่ เห็นบ่ เนี่ย เส้นสั้นๆ จังซี่ มันติดอยู่ในร่องนี่ ติดอยู่ในร่องจานจับเชือก ไอ้เหล็กตัวนี้แหละ มันจะทำหน้าที่รีด เอาเซาะเอาจากเชือกเนี่ย เซาะเอาเชือกออกจากร่องเนี่ยนะครับ หลุดออกมาเป็นเส้นคอรอน้อยๆ นี่แหละ นี่ครับ นี่เป็นเส้นสั้นๆ แบบนี้แหละ นี่แบบนี้เลยนะครับ เข้าใจนะครับ หน้าที่ของมัน นี่ตัวนี้เขาเรียกว่าหวีจับเชือกนะครับ หวีจับเชือก ตัวนี้มันจะกดเชือกไว้นะครับ ให้มันคาอยู่ที่จานจับเชือกนะครับ นี่เบิ่งเบิ่ง ผมจะปิ้นให้ดู เห็นไหมนี่ เห็นไหม มันจะหนีบไว้นะครับ เดี๋ยวผมสิหมุนให้ FC พี่น้องเบิ่งนะครับ ว่ามันติดอยู่จัง ว่ามันการจับอยู่จังไหนนะ เห็นบ่ มันจะหนีบไว้แบบนี้ นี่ จะหนีบไว้เลยนะครับมันจะหนีบไว้ นะสวัสดีครับคนฟาร์มวัวนะครับเอาเข้ามาดูกันนะฮะเนี่ยมันจะหนีบไว้แบบนี้นะฮะ ลักษณะการหนีบอันนี้มันก็จะมีรอยตัดมีดก็จะตัดตรงนี้นะฮะ คราวนี้พอมันตัดเสร็จใช่ไหม เนี่ย อันนี้มันคาอยู่เลยนะเดี๋ยวผม เนี่ยสาธิตให้ดูเห็นไหม เชือกมันก็จะติดอยู่อย่างนี้ เชือกจะติดอยู่อย่างนี้นะครับ เอามือที่สาม <laughs> เชือกจะติดอยู่แบบนี้นะฮะแล้วเราก็ทำการ หมุนนะครับหมุนเดี๋ยวผมจะหมุนให้เบิ่งนะแป๊บหนึ่งนะครับ เราจะได้เห็นด้วยกันนะครับ หลักการทำงานนะครับ เนี่ยมันติดอยู่พอดีเลย เห็นไหม นี่ slow life เลยแหละ เนี่ยมันก็จะหมุนไปแบบนี้นะครับ เห็นไหม เนี่ยมันหมุนไปปุ๊บ จะได้รู้ว่าไอ้เหล็ก ที่พากันเรียกใบโพใบโพนะมันไม่ใช่นะครับเขาเรียกว่า เหล็กรีดเชือกนะครับหรือว่าตัวแซะเชือกออกจากร่องเห็นไหม นี่ เห็นไหมครับนี่ ไอเสือกคอรอที่มันคาอยู่นี่แหละนะครับ มันจะรีดออกนะครับ พี่น้องเบิ้ง นี่หน้าที่มัน เห็นป่ะครับ พี่น้องจะเห็นเศษเชือกน้อยๆอยู่ดอก เห็นไหม นี่ครับ มีซ้ำนี่พี่น้องนี่ เนี่ย อันนี้เขาเรียกว่าเหล็กรีดเชือกนะครับเหล็กรีดเชือกเหล็กแซะเชือกออก นะครับหน้าที่ของมันมีประมาณนี้นะครับ เอา ไม่เข้าใจตรงไหนทักมาถามส่วนตัวได้นะครับช่างแก๊กบัวแพงครับช่างแก๊กบัวแพงนะครับอธิบายได้นะครับอธิบายได้ให้พี่น้องเข้าใจ นะครับ ส่วน มัดบ่มัดจังว่ากันเด้อีกเทื่อนึงเพราะว่า ความพร้อมของอุปกรณ์แต่ละชิ้นของแต่ละคน บ่ซ้ำกัน นะครับ อันนี้ก็ อธิบายมาครบทุกชิ้นแล้วนะครับครบทุกชิ้นแล้วเดี๋ยวเราจะมา ย้อนกันอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็คือตัวนี้ เฟือง เฟืองขับปากนกแก้ว ลูกโรลเลอร์ ลิ้นปากนกแก้วนะครับ ลิ้นในนี้ก็ปากตัวปากนกแก้วนะครับ ตัวนี้เวลาถอดเราก็ ตอกสลักตรงนี้นะครับ ถอดออกนะครับ ถอดออกตอกออกแล้วก็ดึง ออกตัวเดียวเลยนะครับ ตัวนี้เป็นเพลาขับปากนกแก้วเฟืองขับปากนกแก้วนะครับนี่ตัวนี้ เฟืองขับปากนกแก้วนะครับ ตัวนี้เป็นเฟืองตัวหนอนสามารถถอดปรับหมุนปรับจานได้นะครับ เนี่ย พี่น้องอยากให้จานมันหมุนจังไหนนะครับ เบิ่งเอานะครับ นี่ ปรับที่ตัวหนอนได้ครับ ปรับที่ตัวหนอนได้นะครับ วิธีปรับโดยละเอียดนี่ค่อยทักมาถามกันนะครับ อันนี้พอคร่าวๆโดยสังเขปไปก่อนนะครับ อันนี้ก็เฟืองตัวหนอน อันนี้เฟืองจาน เฟืองจานจับเชือก ตัวนี้จานจับเชือก ตัวนี้เหล็กรีดเชือกนะครับโมเมนต์ใบโพได้เหล็กรีดเชือกโมเมนต์ใบโพนะครับ อย่าบอกว่าอย่างนี้อีกศูนย์ นะครับโมเมนต์หรอก อันใบโพใบโพใบโพน้ำกันจนว่าสิจบเรื่อง บัดสุดท้ายแล้วคนละใบ ผมนี่ศูนย์เลย นะครับ เพราะว่า เวลาหนาซิ่วหนาขวนหนางานนะครับเว่ากันบ่เข้าใจหนังคนละเรื่องนะครับ แต่ว่าซื้อเดียวกันนี่โอ้ย ปวดหัวคักพี่น้องนะครับ เอา คราวนี้มาดูเรื่องโครงใบมีดหน่อยเนี่ยอันนี้โครงใบมีดนะครับ โครงใบมีด ตัวนี้ มันจะมีส่วนประกอบ ต่างๆนะครับ ก็คือโครงใบมีดจะมีหนึ่ง ใบมีดตัดเชือกนี่บอเห็นห้อยตัดบอ โครงใบมีดตีตรงจุดไหนครับ <laughs> โครงใบมีดตีตรงนี้นะครับ นี่ ตีตรงนี้นะครับ ตีตรงนี้ ถ้ามันห่างเยอะ ถ้ามันห่างเยอะก็คือ ใช้แก๊สช่วยนะครับลนไฟช่วยนะครับ เอาพอดีพี่เขาถาม ต้องโชว์สักหน่อย พี่เขาถามแล้วต้องโชว์ นะ วิธีดูนะครับว่าโครงใบมีดเนี่ย มันทำงานถูกต้องไหมนะครับ นี่ พี่น้องเบิ้งนะครับ ลักษณะโครงใบมีดที่ ตำแหน่งที่ถูกต้องนะครับ เวลามันวิ่งมาอย่างนี้นะฮะ มันจะต้องติดอย่างนี้นะครับ อันนี้ถือว่าหลวมแล้วนะฮะ หลวมแล้ว แต่ก็ยังใช้ได้อยู่แต่ว่าก็ถือว่าหลวมแล้วนะฮะ นะครับ เห็นไหม มันจะติดอยู่อย่างนี้ ไอของใครที่มันผ่าน ไหลลงไปเลยนะฮะ เนี่ย อันนี้ก็ถือว่าหลวมแล้วนะเพราะว่าปล่อยลงแล้วมันไหลลงไปเลยนะฮะ แต่ว่ายังใช้ได้อยู่ยังพอได้แต่ว่า ถ้าคะแนนเต็ม10ก็ให้5นะครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวมาดูอีกตัวหนึ่ง นะครับดูอีกตัวหนึ่ง โครงใบมีดมันมี2ตัวนะ ครับ เดี๋ยวดูอีกตัว ไม่แตกต่างกันครับสภาพนะครับ สภาพไม่แตกต่างกัน ก็คือมันไหลผ่านลงไปเลยนะครับนี่ ปกติมันต้องติดนะครับ อันนี้รู้สึกว่าจะหลวมจัด อันนี้ก็คือยังเคาะช่วยได้อยู่นะครับเวลาเคาะก็เคาะตรงจุดนี้นะฮะ เคาะตรงจุดนี้นะครับเคาะลง บางคนที่ว่าโมเมนโจมั่วที่สร้างแก๊ก อันสร้างแก๊กบ้าหลักการบ้าวิชาการนะครับ ถ้าเราไม่ศึกษามาก่อนนะครับไม่ดูคู่มือ มาก่อนนะครับทางแก๊กบ่กล้าบอกนะครับบ่เคยมีประสบการณ์บ่กล้าบอกมั่วๆนะครับ อันนี้เอาค้อนเคาะช่วยนะครับเคาะ ป๊อกๆนะครับป๊อกๆลงนะครับเคาะอยู่ประมาณนึงไม่ต้องออกเต็มแรงนะฮะ ถ้าเรามีแรง เต็ม10ก็ออกสัก5ครับ ออกสักครึ่งหนึ่งครับออกแรง นะครับเคาะลงไปประมาณนึงนะฮะเคาะแล้วก็โยกดูนะครับ โยกดู อันนี้ถือว่าหลวมนะฮะหลวม ถ้าตรงนี้หลวม มันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ หนึ่งละเชือกติดปากนกแก้วนะครับ ตัวนี้เลยเชือกติดปากนะครับ ปัญหาง่ายๆนะครับ ก็ไปยังสร้างแก๊กคือ มาบอกนี่สินะครับคือว่า บางครั้งเนี่ยปัญหามันง่ายๆนะฮะแล้วก็ กับอีกคนหนึ่งที่ทำงานนะทำงานแล้วแบบมันรอไม่ได้นะครับก็แต่สิมารอสร้าง ไปเฮ็ดให้ มันก็เสียเวลานะครับพี่น้องก็สิบ่มีเงินมาซื้ออะไรนำผมนะครับ ผมก็เลยต้องบอกให้พี่น้องนะครับ ทำงานทำเงินได้หลายๆครับจึงสิมีเงินมาซื้ออะไรนำผม หลายๆนะครับ <laughs> ท่านบอกว่านะครับนี่ฮะเอาให้ดู เบิ่งโลดว่ามันหลวมบ่หลวม จริงๆมันต้องฟิตนะฮะเดี๋ยวช่างแก๊กเคาะให้ดู ค้อนอยู่บ่นี่ ครับค้อนอยู่จะเคาะให้เบิ่งเน่น อยู่บ่เอ้าอยู่ อ้าว เอาเคาะให้ดูเคาะโชว์เลยนะครับ เอา ใส่หลายมืออยู่ด้วยนี่ นะครับนี่เห็นไหม ตอนเคาะ เคาะลงอีกครับ นี่เริ่มฝืดมาแล้ว เริ่มฝืดๆติดๆมาแล้วครับ นี่ เริ่มมาแล้วครับเริ่มมาแล้ว เอาดูผมเคาะไปนะครับว่าสุดท้ายแล้วมันจะอยู่ประมาณไหน ช่างแก๊กชิโม่สมซื้อวะ ตอนนี้อาจจะใช้สมาธิแน่หน่อยนะครับ ในการเคาะ นี่ถือว่าฝืดมาแล้ว เอา คือเราบัดนี้ ได้แล้วครับพี่น้อง ได้แล้วนะครับเห็นบ่ หลังจากผมเคาะไปนะครับ เคาะประมาณนี้นะครับบ่ต้องใส่เต็มแห้งคักนะครับพี่น้อง ได้ยินบ่ล่ะผู้เฮ็ดหัก <laughs> นะ นี่เห็นไหม มันก็จะออกแรงนิ้วโป้งผมก็จะออกแรงกดเยอะหน่อย นะถึงจะหลุดนะครับ ถ้าเราโยกชุดมัดขึ้นลงในที่มันมีไอ้เพลานะ มันก็จะค้างอยู่ตรงนี้ฮะ ชุดมัดจะไม่ร่วงลงนะครับ อันนี้ฝืดแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ไปเช็คเบิ่งเด้อนะครับ ของผู้ใดบ่หลุดออกจากปากนะครับ ไปเช็คดูนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวก็เราก็จะทำความสะอาดกันนะครับ ก็คือถอดออกทำความสะอาดนะครับ ไล่จาระบีไล่สนิมออกนะครับ ตัวนี้ก็จะถอดลิ้นออก ถอดปากออกนะครับ ถอดปากออกมา มาทำความสะอาดสิ่งสกปรกที่มันเกาะแน่นนะครับ ดูนะครับ บ่เฮ็ดบ่แล้วพี่น้อง บ่เฮ็ดบ่แล้วนะครับ เวลาไปใช้งานก็มีปัญหาคือเก่า มาหาวิชาเผื่อจะได้เป็นช่างเครื่องอัดนำเขา <laughs> มา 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 มันต้องมีค่าครูค่าคายเด้ นี่มาลอยเอาจั่งซี้บ่ได้ นี่เป็นปอบนะครับ อันนี้ก็ปรับได้ที่แล้วนะครับ ก็ถอดออกนะครับ โอเค เดี๋ยวเช้านี้จบไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวตอนเที่ยงตอนบ่ายยังไงเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ